ตอนนี้ดิฉันอยู่ภายในศาลาของวัดโบสถ์ปทุมธานีนะคะ ที่นี่เต็มไปด้วยข้าวของที่ทางครอบครัวข่าว 3นำบรรทุกรถเทรลเลอร์ 2 คันมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้ เพื่อจะมามอบให้กับเด็กๆนะคะ ข้าวของส่วนใหญ่นอกจากหนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียนการสอนแล้วก็จะมีที่นอนเด็กอนุบาล 934 ชิ้น โต๊ะญี่ปุ่น 200 กว่าตัวรวมไปถึงเรือท้องแบน 7 ลำด้วยนะคะ นี่ทั้งหมดนี้มามอบให้กับเด็กๆ 4,000 กว่าคนระดับอนุบาลจนถึงมัธยมในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเขต 1 ซึ่งครอบคลุมทั้งอำเภอเมืองและอำเภอสามโคกรวม 19 โรงเรียนด้วยกันค่ะปทุมธานีนั้นเป็นจังหวัดหนึ่งที่ถูกผลกระทบจากอุทกภัยตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่อนข้างหนักนะคะ และเราสำรวจพบว่ามีโรงเรียนซึ่งส่วนใหญ่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ถูกน้ำท่วมมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ค่ะ จึงได้จัดสรรเงินบริจาคและสิ่งของที่มีประชาชนและหน่วยงานต่างๆ มอบผ่านครอบครัวข่าว 3 มามอบให้ตัวแทนของโรงเรียนทั้งหมด โดยใช้วัดโบสถ์บวรธรรมกิจเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ มีนายธานีสามารถกิจผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีมาเป็นประธานในพิธีเมื่อช่วงเช้าค่ะ นอกจากนี้ก็มีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนให้การสนับสนุนในการออกร้านอาหารและหน่วยบริการต่างๆ ฟรีอีกด้วยนะคะ ในงานวันนี้จนถึงวันนี้ผ่านไปนานกว่า1 เดือนแล้ว แต่ว่ายังมีอีกหลายโรงเรียนที่ถูกน้ำท่วมขัง บางแห่งห้องสุขาก็ใช้การไม่ได้นะคะ จึงไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้โดยเฉพาะห้องนักเรียนในระดับอนุบาล ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ชั้นล่างของอาคารเรียนค่ะทำให้หนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียนเสียหายหมดกำหนดการแต่เดิมนั้นจะต้องเปิดเรียนตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ขณะนี้เปิดได้ครบเพียง 14 แห่ง อีก 5 โรงเรียนที่เหลือเปิดได้เพียงระดับชั้นบางระดับชั้นเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับโรงเรียนวัดโบสถ์แห่งนี้เป็นโรงเรียนเดียวที่จะเปิดในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจบางโรงเรียนนะคะ อย่างที่โรงเรียนวัดโพเลื่อนก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ยังไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติ ไปฟังความรู้สึกของเด็กๆที่นั่นกันค่ะ
มีอุปกรณ์ใช้ครับ
หนังสือเมื่อไหร่หนูจะได้คะ
หนังสือแล้วหนังสือหนูไปไหนล่ะลูก
น้ำท่วมหายหมดแล
น้ำท่วมหายหมดอยู่ตรงนี้ครับ
้ว
อยากเรียนที่ห้องเรียนครับ
ตอนนี้คิดถึงโรงเรียนแล้วไหมครับ
ก็คิดถึงครับ
อยาก
จากสภาพดินโคลนและน้ำที่ยังท่วมขังอยู่จึงทำให้เด็กนักเรียนโรงเรียนวัดโพเลื่อนจำนวน 150 คน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ต้องพากันไปเรียนหนังสือกันที่บ้านของคุณครูเรียมปิ่นวรสารและครูอีกหลายคนเป็นการชั่วคราวนะคะ หลังจากที่ผู้อำนวยการโรงเรียนเกรงว่าเด็กๆจะเรียนไม่ทันตามหลักสูตรเหมือนกับเพื่อนโรงเรียนอื่นๆผู้สื่อข่าวของเราไปเห็นก็พบว่าบรรยากาศการเรียนการสอนนอกสถานที่เด็กๆก็เข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์กันตามปกติค่ะ ที่แปลกตาไปก็คือต้องปูเสื่อนั่งเรียนหนังสือกันกับพื้น หรือว่าตามโต๊ะม้าหินอ่อนใต้ถุนบ้านครู ด้วยอุปกรณ์การเรียนการสอนที่มีอยู่ตามอัตภาพ แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ถือว่าไม่ขาดเรียนค่ะ
ส่งไว้ให้เราเนี่ย
และทุกครั้งที่มีคาราวานช่วยผู้ประสบอุทกภัยนะคะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็จะมีศิลปินดารานักแสดงในสังกัดช่อง 3 ตามไปแบ่งปันน้ำใจให้แก่น้องๆอยู่เสมอเลยนะคะอย่างงานในวันนี้ซุ้มที่เห็นมีทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็จุดบริการต่างๆฟรีนะคะแล้วก็มีนักแสดงอย่างคุณตะวริศทิพย์โกมุตคุณก๊อตจิรายุคุณนนท์ชานนท์คุณบินธนานนท์คุณโบโชติมาพร้อมด้วยมิสไทยแลนด์เวิลด์ 2010 หนูสิริรัตน์เรืองศรีแล้วก็คุณลูกตาลศิรัญญาสุขประเสริฐรองมิสไทยแลนด์เวิลด์ 2010 อันดับ 3 นะคะซึ่งก็มาช่วยกันแล้วก็คุณตะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะคุณตะเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่มาคาราวานกี่ครั้งแล้วคะ
อ๋อจริงๆผมครั้งแรกครับคือไม่ได้มีโอกาสได้ไปช่วยเลยครับก็พอตอนนี้ว่างแล้วก็มีทริปแรกของผมแล้วก็เต็มที่เลยครับ
ค่ะ ค่ะ มาถึงแล้วเห็นบรรยากาศแบบนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
คือตอนแรกขึ้นรถมาเนี่ยเราวาดภาพของเราไว้อีกอย่างนะครับแต่พอมาถึงปุ๊บมันเป็นอีกอย่างเลยก็จริงๆคือเป็นห่วงน้องๆมากกว่าครับคือจริงๆตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เปิดเรียนแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าน้องๆเนี่ยยังไม่ได้ไปเรียนกันเลย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะมาช่วยกันบูรณะแล้วก็เอาของมาบริจาคให้จะได้รีบกลับมาเรียนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะให้กำลังใจน้องๆที่ประสบภัยหน่อยค่ะ
ใช่ครับครับ
ให้กำลังใจน้องๆหน่อยค่ะ
อ๋อก็จริงๆผมรู้สึกว่าให้เรื่องราวมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยแล้วกันนะครับแล้วตอนนี้พวกเราทุกคนเนี่ยในช่อง3ก็ดีหรือว่าอย่างอื่นก็ดีก็พยายามช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ครับยังไงก็ อดทนนะครับแล้วก็มีกำลังใจสู้ใหม่ครับผม
ค่ะขอบคุณคุณตะมากนะคะก็เป็นตัวแทนนักแสดงในสังกัดช่อง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
3 ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือคาราวานสื่อการเรียนการสอนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม 2553 ผ่านทางครอบครัวข่าว 3 จากวัดโบสถ์ปทุมธานีนะคะครั้งหน้าที่ฉันจะพาไปที่ไหนต้องติดตามค่ะ
ค่ะ